ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ผู้รับการประเมิน นางสาวจารุวรรณ บัวศรีใส นางสาวจารุวรรณ บัวศรีใส คุณวุฒิครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดประชาราษฎร์บำรุง จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสารตึกวิทยา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในด้านภาระงานสอนประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอนจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกเหนือจากการสอนที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการบริหารงานต่างๆของโรงเรียน ทั้งในด้านงานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารบุคคล นอกจากนี้ยังมีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น ดูแลระบบคัดกรองสุขภาพจิตของโรงเรียน ดูแลระบบคัดกรองการอ่านการเขียน ดูแลเรื่องการทดสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นแอดมินเพจโรงเรียนวัดบ้านฆ้องน้อย และรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำงานต่างๆของโรงเรียน ระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาคือการเดินทางของหัวใจ ที่ไม่มีตำราบทไหนสอนได้ จากคนที่เริ่มต้นด้วยคำว่าไม่เคย สู่วันที่ได้เข้าใจว่า การเป็นครูไม่ใช่แค่การสอน แต่คือการใช้ชีวิตร่วมกับเด็กๆ ในวิดีทัศน์นี้ขอเชิญชวนทุกท่านไปเห็นเรื่องราวเล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ ของคนคนหนึ่ง ที่อยากเป็นครูให้สมกับคำว่าครู วินัยและการรักษาวินัย ในฐานะครูคนหนึ่ง ข้าพเจ้าเชื่อว่าการประพฤติตนให้เหมาะสม ทั้งในและนอกห้องเรียน คือแบบอย่างที่ดีที่สุด ที่สามารถมอบให้แก่นักเรียนได้ ข้าพเจ้ารักษาวินัยในตนเอง ทั้งในเรื่องความตรงต่อเวลา ความรับผิดชอบ และความเรียบร้อยในการแต่งกาย ไม่เพียงเพราะว่าเป็นหน้าที่ของข้าราชการครู แต่เพราะอยากให้นักเรียนเห็นว่า ความมีระเบียบวินัยคือรากฐานสำคัญของชีวิต นอกจากนี้ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งที่โรงเรียนจัดขึ้น และที่วัดจัดขึ้น นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมและประเพณีของไทย การออกกำลังกายด้วยท่าแม่ไม้มวยไทย การส่งเสริมมารยาทไทย ผ่านชุมนุมมารยาทไทย เพื่อฝึกให้นักเรียนมีมารยาทที่งดงาม ในด้านจิตสาธารณะ ข้าพเจ้าทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมในทุกๆวันและในวันสำคัญต่างๆ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด มุ่งมั่นในการทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆ จากนักเรียนผู้ปกครองหรือเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำมาปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอน มุ่งมั่นกับการสอนอย่างเต็มที่ ใช้เวลาว่างเพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน และทักษะการเขียนของนักเรียน การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำสื่อการสอนที่มีความแข็งแรง สามารถใช้สอนได้นาน และสามารถใช้สอนได้หลายชั้น เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากร สอนให้นักเรียนเห็นคุณค่าของอาหาร และความสำคัญของอาหาร โดยเริ่มจากเรื่องใกล้ตัว อย่างเช่นการรับประทานอาหารกลางวันให้หมดจาน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ใช้ทุกนาทีในการจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า ทั้งในชั่วโมงเรียนและในช่วงนอกเวลาเรียน เช่น การให้นักเรียนอ่านหนังสือในช่วงพักกลางวัน ข้าพเจ้าเป็นที่พึ่งของนักเรียนได้เสมอ รับฟัง แนะนำ และส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออก และได้พัฒนาความสามารถของตนเอง เช่น การส่งนักเรียนแข่งขันต่างๆ การทำคลิปประกวดวันไหว้ครู การส่งนักเรียนแข่งขันสารานุกรมไทย และงานศิลปหัตถกรรม อีกทั้งยังทุ่มเท เสียสละ เวลาหลังเลิกงาน หรือเวลาว่าง เพื่อพัฒนาสื่อการสอน และพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคภูมิใจ สวมเครื่องแบบข้าราชการด้วยเกียรติและความเคารพ มุ่งมั่นและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พร้อมสร้างสรรค์สื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนก้าวหน้า ข้าพเจ้าประพฤติตนอย่างเหมาะสม รักษาภาพลักษณ์ของครู เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา และใจ ไม่เพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้อง พร้อมปกป้องและป้องกันไม่ให้นักเรียนหรือเพื่อนร่วมงานกระทำความผิด เช่น การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จากประสบการณ์ตรง โดยมีครูเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น และเติมเต็มศักยภาพในแต่ละช่วงวัย มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย พร้อมการวัดและประเมินผลหลากหลายรูปแบบ จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเรียนอย่างมีความหมายและสนุก ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการบริหารจัดการชั้นเรียนด้วยความตั้งใจให้ห้องเรียนและแหล่งการเรียนรู้เป็นพื้นที่ที่ให้นักเรียนมีความสุข เริ่มต้นจากการจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งกายภาพและจิตใจ จัดห้องให้สะอาดสวยงาม นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม ได้พูด ได้คิด ได้ฟัง ได้เป็นตัวของตัวเอง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และทักษะในการทำงาน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรม และพัฒนาตนเองอย่างหลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และออนไซต์ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร การทำงานเป็นทีม ในทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้เดินคนเดียว เพราะทุกความสำเร็จไม่เคยเกิดจากคนคนเดียว แต่เกิดจากความสามัคคี การร่วมแรง ร่วมใจ การแบ่งปันระหว่างเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้ามีความเชื่อเสมอว่า การทำงานให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่การทำงานให้เสร็จ แต่คือการได้ร่วมมือกับผู้อื่น ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา นอกจากการสอนที่เป็นหน้าที่หลักแล้ว ข้าพเจ้ามีโอกาสได้รับมอบหมายในงานฝ่ายต่างๆของโรงเรียน ทั้งในส่วนของงานวิชาการ งานบุคคล งานประชาสัมพันธ์ และงานพิธีกร การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ในฐานะครูสอนภาษาไทย ข้าพเจ้ามีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและเหมาะสม และในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตประจำวันและการศึกษาเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงได้นำเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Canva ChatGPT มาใช้ในการออกแบบสื่อการเรียนการสอน สิ่งที่ได้พัฒนา สองปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยการเติบโตสำหรับข้าพเจ้าในฐานะครูมือใหม่ หลังจากที่ได้จบการศึกษาและเริ่มงานสอนอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าอาจยังไม่มีประสบการณ์มากนัก นอกจากในช่วงฝึกสอน แต่วันนี้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าตัวเองสามารถสอนได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงแค่การสอนให้เด็กเข้าใจเนื้อหาเท่านั้น แต่คือการสอนให้เด็กนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนั่นคือเป้าหมายที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำมาโดยตลอด สิ่งที่ข้าพเจ้าประทับใจก็คือความรู้สึกที่มีต่อสถานที่แห่งนี้ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่เป็นบ้านหลังที่สองของข้าพเจ้า ที่นี่มีเพื่อนร่วมงานที่เปรียบเสมือนพี่น้อง มีผู้บริหารที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างเป็นกัลยาณมิตร และนั่นคือพลังที่เติมเต็มใจของข้าพเจ้าในทุกๆวันของการทำงาน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณโรงเรียน WatbankongnoiSchool ที่เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าได้เติบโต ได้เป็นครูอย่างเต็มความหมาย ขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่เหนื่อยล้า ขอบคุณท่านผู้อำนวยการณัฐยาเครือเช้าที่วางรากฐานไว้อย่างมั่นคง ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนันทพรศรีนินที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ให้คำแนะนำและคำสั่งสอน เป็นผู้บังคับบัญชาที่เข้าใจและใกล้ชิดกับคุณครูทุกคน ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสวรักษ์ประทุมสิริ ที่ให้คำแนะนำตั้งแต่วันที่สอบสัมภาษณ์จนถึงวันนี้ ขอบคุณครูพี่เลี้ยงที่เป็นแบบอย่างที่ดี และขอขอบคุณเพื่อนครูทุกคนที่ไม่เคยปล่อยให้ข้าพเจ้าเดินเพียงลำพัง เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่มีความหมายที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าครู การทำหน้าที่ตลอดสองปีที่ผ่านมา ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีสอน แต่มันเปลี่ยนวิธีมองเด็กและวิธีการมองตัวเอง ในทุกความพยายามมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และน้ำตา แต่ทุกอย่างก็สอนให้รู้ว่า การจะเป็นครูมืออาชีพ ไม่ใช่แค่มีความรู้ แต่ต้องมีหัวใจที่พร้อมจะเดินไปกับนักเรียนในทุกๆวัน